สวัสดีครับข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตทีเดียวครับเมื่อกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงข่าวว่ามีการตรวจพบนักเตะไทยลีกครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า นักเตะคนนั้นก็คืออักบาอิสมาตุลเยฟครับเป็นนักเตะชาวอุซเบกิสถานซึ่งย้ายมาเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมาดูไทม์ไลน์ของนักเตะคนนี้ครับว่าช่วงที่ผ่านมานั้นเขาไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากนักเตะคนนี้ครับได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับตั้งแต่ที่ประเทศอุซเบกิสถานตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ผลนั้นเป็นลบนะฮะหลังจากนั้นก็เดินทางมาประเทศไทยครับมาถึงประเทศไทยนั้น สิบสาม สิงหาคม ช่วง สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ก็เข้ารับการกักตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เข้าพักที่โรงแรมซึ่งเป็นคล้ายๆ state quarantine ในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ทำการตรวจเชื้อโดยตรวจเชื้อที่โพรงจมูกเนี่ยสองครั้งไม่พบเชื้อนะครับนั่นก็หมายความมีการกักตัว สิบสี่ วันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมตรวจสองครั้งครับไม่พบเชื้อ หลังจากนั้นครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับโดยรถตู้สโมสรพร้อมคนขับหนึ่งคน ช่วงระหว่างทางจากกรุงเทพถึงบุรีรัมย์นั้นยืนยันว่าไม่ได้พักที่ใดครับและทั้งสองคนสวมหน้ากากอนามัย หลังจากนั้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง เก้า กันยายนที่ผ่านมาครับกิจวัตรประจำวันของนักเตะคนนี้ก็คือเช้าอยู่ที่บ้านเพราะว่าเขาไม่ทานอาหารเช้านะฮะแล้วก็เที่ยงก็รับประทานอาหารกับกลุ่มเพื่อนต่างชาติ สิบเจ็ดนาฬิกาครับของแต่ละวันก็เดินทางพร้อมเพื่อนกลุ่มเดิมฮะเพื่อไปฝึกซ้อมฟุตบอล โดยอยู่ในห้องแต่งตัว สามสิบ นาทีช่วงนี้แน่นอนครับไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยหลังจากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันละหนึ่งชั่วโมงฝึกซ้อมฟุตบอล การเดินทางนั้นใช้รถยนต์ส่วนตัวของเพื่อน ไม่ได้ใช้ขนส่งสาธารณะ ที่สำคัญครับ แปด กันยายนก็ได้รับการตรวจหาเชื้อตาม เอ็ม โอ ยู กับสโมกับสมาคมฟุตบอลเพราะว่า ฟุตบอลไทยลีกนั้นจะกลับมาเตะนัดที่ห้านะครับในวันเสาร์เป็นต้นไปเป็นการประเดิมครับหลังจากเตะสี่นัดแรกแล้วก็หยุดยาวไปครึ่งปีฮะในช่วงครึ่งปีนี้ก็ส่งผลต่อสโมสรหลายๆสโมสรบางสโมสรนี่ถึงต้องพักสโมสรไปเลยนะครับบางสโมสรก็ต้องมีการปล่อยตัวนักเตะชาวต่างชาติ นะครับเพื่อนะครับประทังสโมสรไป หลังจากนั้นครับ สามสิบ สิงหาคมถึง ห้า กันยายน นักฟุตบอลคนนี้ครับก็ร่วมกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่แหละครับก็ไปแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องกับทีมราชบุรีมิตรผลในวันที่ สามสิบ สิงหาคม และเตะอุ่นเครื่องกับทีมขอนแก่นฮะที่สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ ห้า กันยายน หลังจากนั้น สิบ กันยายนครับ ก็เดินทางเข้าแคมป์ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางด้วยเครื่องบินพาณิชย์นะฮะ แล้วก็สวมหน้ากากตลอดการเดินทาง แล้วก็เข้าพัก นะครับ ในพื้นที่ปิด เดินทางด้วยรถบัสของสโมสร สุดท้ายผลตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบ กันยายน นี่คือไทม์ไลน์นะฮะของนักเตะชาวอุซเบกิสถานคนนี้ครับ แน่นอนครับอย่างแรกเลยก็คือทำให้เกมไทยลีกนะครับที่จะเริ่มเตะวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ต้องมีการเลื่อนฮะ แต่ไม่ได้เลื่อนทุกคู่นะครับมีการเลื่อนนั้นทั้งหมดนะครับ สามคู่เป็นลีกสูงสุดเนี่ย สองคู่แล้วก็ลีกรองอีกหนึ่งคู่นะครับ ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ เผยเลยครับคู่แรกแน่นอนฮะก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะต้นสังกัดของเจ้าตัวนี่แหละซึ่งมีคิวเรียกว่าเปิดบิ๊กแมตช์เลยนะฮะไปเยือน บี จี ประทุมยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนนี้เลื่อนหนึ่งคู่แล้วนะครับอีกคู่ก็คือราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับทรูแบงคอกยูไนเต็ดในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ทีเดียวนะครับที่ต้องเลื่อนเพราะว่าทีมราชันมังกรราชบุรีมิตรผลก็เพิ่งอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์นี่แหละ ส่วนอีกคู่ที่ต้องเลื่อนนี่เป็นไทยลีกสองนะครับลีกรองก็คือขอนแก่นยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านพบกับราชนาวีในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนเพราะว่าขอนแก่นยูไนเต็ดก็เพิ่งอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกัน ทั้งนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่าเขาก็ให้ความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างเต็มที่และก็จะมีการตรวจซ้ำนะฮะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อความมั่นใจอีกด้วย นี่นะครับเขาจะมีการตรวจเพิ่มอีก สี่สิบสาม คนแยกเป็นนักเตะ ยี่สิบสอง และผู้เกี่ยวข้องในทีมอีก ยี่สิบเอ็ด รายครับ ครับนี่เป็นผลพวงฮะจากการที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ของอักบาอิสมาตุลเยฟ นักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชาวอุซเบกิสถาน แต่อย่างที่เห็นไทม์ไลน์ก็ก็คงจะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วทางอักบาเนี่ยก็ ผ่านกระบวนการในการกักตัวต่างๆตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและจริงๆแล้วตั้งแต่ออกจากประเทศอุซเบกิสถานนั่นก็คือผลเป็นลบ นะครับในช่วง กักตัว สิบสี่ วันก็ตรวจสองครั้งก็ผลยังเป็นลบนะฮะ แต่สุดท้ายฮะสุดท้ายวันที่ สิบ กันยายนกลับพบโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้น ก็ต้องไปดูแล้วฮะว่าจริงๆแล้วเชื้อเนี่ยมันติดมาตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ตอนอยู่กักตัว หรือ ออกจากสถานกักตัวแล้ว แล้วมาติด และติดได้ยังไงในเมื่อที่ผ่านมาเราไม่พบเลยว่ามีคนไทยติดเชื้อภายในประเทศ ทุกครั้งที่มีการรายงานผลนั้นเป็นการพบเชื้อของคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศ และก็อยู่ใน state quarantine ทั้งสิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นข่าวเป็นคราวที่ สร้างความกังวลให้กับประชาชนตั้งแต่จากกรณีดีเจแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ หลายคนอาจจะรู้สึก ไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศจริงหรือเปล่า ไม่มีติดเชื้อจริงเหรอนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องดูฮะ กรณีอักบาอิสมาตุลเยฟเนี่ยสำคัญทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับแฟนๆไทยลีกนะฮะ ก็สำหรับไทยลีกนั้นเลื่อนสองคู่นะครับ แล้วก็ลีกรองนะครับ ไทยลีกสองนี่ก็อีกหนึ่งคู่ ส่วนคู่อื่นๆนั้นยังเตะตามโปรแกรมเดิม แต่ต้องเน้นย้ำแล้วครับว่าในส่วนของการเข้าชมนั้นนะฮะ ก็คงจะต้อง New Normal ฮะ ปฏิบัติตามกฎ นะฮะของสนามอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวครับ เพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจแล้วฮะ ว่าการไปเข้าชมกีฬานั้นจะปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ในระดับหนึ่ง อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ จะต้องการ์ดไม่ตกครับ ช่วงนี้หมดเวลา สวัสดีครับ